ญาณที่ 49 ในญาณ 73 สัจจวิวัฏฏญาณ ปัญญาในสภาพที่เป็นจริง ได้แก่ปัญญาที่เป็นไปโดยไม่หลง ด้วยสามารถแห่งกิจในสภาพอันไม่วิปริตในสัจจะหนึ่งหนึ่งสัจจะละสี่สัจจะละสี่ นั่นก็คือปัญญาได้แก่ความเข้าใจถูกความเห็นถูกเกิดขึ้น หรือสัมมาทิฏฐิ ความเห็นถูกต้องตรงตามความเป็นจริงเกิดขึ้น ก็ละความเข้าใจผิดละความเห็นผิด ละความหลงคือละอวิชชา หรือละโมหะได้ตามลำดับของปัญญาตามลำดับของความเข้าใจ ตามลำดับของสัมมาทิฏฐิที่เกิดขึ้นนั้นๆในที่นี้ท่านกล่าวโดยนัยยะแห่งกิจของมรรค หรือเรียกอย่างหนึ่งว่ากิจญาณ เมื่อปัญญาหรือสัมมาทิฏฐิเกิดขึ้นก็ทำกิจ4ประเภทด้วยกัน คือปริญญาทุกข์ควรกำหนดรู้ สมุทัยเหตุแห่งทุกข์ควรละ นิโรธะการดับทุกข์ควรทำให้แจ้ง มรรคหนทางแห่งการดับทุกข์ควรเจริญให้เกิดให้มีขึ้น นั่นก็คือการอบรมเจริญกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญาตามลำดับ เริ่มจากการฟังความจริงคือฟังพระธรรมที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้ดีแล้ว เรียกว่าสุตตมยญาณ ปัญญาเกิดขึ้นจากการฟัง เมื่อฟังธรรมที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้ดีแล้วนั้น ก็พิจารณาไตร่ตรองให้เข้าใจโดยอุบายอันแยบคาย คือพิจารณาไตร่ตรองให้เข้าใจให้ตรงตามความเป็นจริง คือตรงตามพระธรรมที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้แล้วนั้น นั่นก็คือพิจารณาธรรมะ คือพิจารณาความจริงที่กำลังปรากฏอยู่ในทุกๆขณะในชีวิตประจำวัน ทั้งในขณะที่กำลังเห็น กำลังได้ยิน ได้กลิ่น ลิ้มรสถูกต้องสัมผัสและนึกคิด ซึ่งเป็นไปอยู่ทุกๆขณะ เป็นไปในทุกๆทาง คือทั้งทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย และทางใจ ให้เห็นนามรูปนั้นว่าเป็นธรรมะ คือเห็นว่ารูปก็เป็นเพียงสภาพธรรมอันหนึ่ง เป็นสภาพที่ไม่รู้อะไรเลย เมื่อเกิดขึ้นมีการสืบต่อแปลเปลี่ยนและก็ดับ นั่นก็คือรูปกายที่เป็นไปในขันธ์ห้าที่เรียกว่ารูปขันธ์ ส่วนจิตและเจตสิกนั้นเป็นนามธรรม เป็นสภาพรู้อารมณ์ เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป จิตก็คือจิต สภาพรู้ก็คือสภาพรู้ ในสภาพรู้นั้นในจิตนั้นไม่มีความเป็นเรา เป็นเขา เป็นสัตว์ เป็นบุคคล เป็นตัวตน หรือเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดในนั้นเลย แม้เจตสิกที่เกิดร่วมกับจิต รู้อารมณ์เดียวกันกับจิต ดับพร้อมกับจิต เจตสิกก็เป็นเพียงเจตสิกในเจตสิกนั้นไม่มีเราไม่มีเขาสัตว์บุคคลตัวตนใดๆอยู่ในนั้นเลย เช่น โลภะเจตสิกก็เป็นสภาพที่ติดข้องต้องการอยากได้ โลภะเจตสิกนั้นไม่มีเราอยู่ในโลภะเจตสิกนั้นเลย โลภะเจตสิกนั้นเมื่อเกิดขึ้นก็ดับไป แม้ปัญญาเจตสิก ซึ่งเป็นสภาพรู้เป็นสภาพที่เข้าใจสภาวะตามความเป็นจริง คือเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็รู้เห็นตามความเป็นจริง เป็นความเข้าใจถูกความเห็นถูกที่เรียกว่าเป็นสัมมาทิฏฐิก็เช่นเดียวกัน ในสภาพรู้นั้นไม่มีเราไม่มีเขาไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีตัวตนใดๆในสภาพรู้นั้นเลย สภาพรู้นั้นเกิดขึ้นกับจิต รู้อารมณ์เดียวกันกับจิต ดับพร้อมกับจิต ในส่วนของนามธรรมคือจิตและเจตสิกนี้ ก็อยู่ในขันธ์ห้าซึ่งเป็นรูปขันธ์และนามขันธ์นี้ รูปขันธ์ก็คือรูปกายตามที่ได้กล่าวมาแล้ว เป็นรูปขันธ์ ส่วนเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณนั้นเป็นนามขันธ์ คือขันธ์ห้านั้น เมื่อสรุปลงแล้วก็รวมลงในรูปขันธ์และนามขันธ์ หรือรูปธรรมและนามธรรม คำว่ารูปธรรมและนามธรรมนั้นก็คือเป็นสภาพธรรมะที่เป็นจริง ได้แก่เป็นความว่างเปล่า เพราะเกิดและดับ เมื่อเกิดและดับแล้วนั้นย่อมไม่คงที่อย่างเก่า เมื่อเกิดแล้วดับแล้วไม่เหลืออยู่แล้วไม่คงที่อย่างเก่าแล้วย่อมเป็นอนัตตาคือไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใด เป็นสภาวะที่เป็นจริงเช่นนั้นจึงเรียกว่าสภาวะธรรม ซึ่งเกิดขึ้นและดับไปทุกๆขณะทุกๆทางทั้งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจ คือในขณะที่เห็นเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เมื่อเกิดขึ้นและดับไปแล้วก็มีภวังคจิตเกิดขึ้น ได้ยินเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป มีภวังคจิตเกิดขึ้น แล้วก็เกิดขึ้นรู้อารมณ์อื่นในทางอื่นอีกต่อๆไป เช่น ทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจเป็นต้น ฉะนั้นในแต่ละขณะที่นามรูปเกิดขึ้นนั้นต้องดับไป เมื่อดับไปแล้วย่อมว่างเปล่าเมื่อว่างเปล่าแล้วก็ไม่มีตัวตนสัตว์บุคคล ไม่ได้เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด เมื่อไม่มีอยู่แล้วเนื่องจากเกิดและดับแล้วนั้น จึงไม่สามารถดำรงอยู่อย่างเก่าได้ ไม่กลับมาอีกเลยในสังสารวัฏนี้ ขณะที่เกิดใหม่ก็เป็นนามรูปใหม่ที่เกิดขึ้นและก็ดับไปเช่นเดียวกัน ว่างเปล่าเช่นเดียวกัน ไม่เหลืออยู่แล้วเช่นเดียวกัน ไม่มีอยู่แล้วเช่นเดียวกัน เป็นอนัตตาเช่นเดียวกัน เมื่อเป็นเช่นนั้นก็ว่างเปล่าเช่นเดียวกันอยู่ตลอดเวลาในขณะที่เกิดแล้วดับแล้วนั้นๆ จะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม จะเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ตาม สภาวธรรมก็เป็นเช่นนี้ สภาวธรรมที่เป็นเช่นนี้นั้นก็คือ ทั้งนามรูปนี้เมื่อเกิดดับแล้ว นามรูปนี้คือรูปกายและนามกายของเรานี้และของบุคคลอื่นๆที่เราได้รู้ได้เห็นก็ดี ที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้ในอดีตก็ดี ในปัจจุบันก็ดี หรือจะเกิดขึ้นในอนาคตก็ดี ย่อมว่างเปล่า เพราะเกิดและดับไม่เหลืออยู่ แปรเปลี่ยนไปจากเดิม ต้องเป็นอนัตตา นี่คือสภาวะที่เป็นจริงเช่นนี้ จักดำรงอยู่อย่างนี้ตลอดไป เป็นเช่นนี้อยู่ตลอดไป มีความแน่นอนอย่างนี้ตลอดไป จึงเรียกว่าอริยสัจธรรม คือธรรมะที่เป็นจริง ไม่มีใครที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงได้โดยประการใดๆ ความรู้ความเข้าใจที่เกิดขึ้นนี้เป็นกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญา เกิดขึ้นกับจิตในขณะใดก็รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงว่าเป็นเช่นนี้ในขณะนั้น เมื่อปัญญาเจตสิกคือความเข้าใจถูกความเห็นถูกที่เรียกว่าเป็นสัมมาทิฏฐินี้เกิดขึ้นกับจิต เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปสะสมในจิตขณะนั้นและในขณะจิตต่อๆไป สะสมสืบต่อกันไปจนมีกำลังแก่กล้าขึ้นตามลำดับ จนรู้เห็นสภาวธรรมที่ปรากฏในแต่ละขณะนั้นตามความเป็นจริง ที่เรียกว่าสติระลึกรู้สภาพธรรมตามความเป็นจริง คือระลึกรู้ว่าในแต่ละขณะนั้นเป็นความว่างเปล่า เพราะเกิดขึ้นและก็ดับไป ทั้งการเห็นการได้ยินการได้กลิ่นการลิ้มรสการถูกต้องสัมผัสและนึกคิด รู้เป็นเพียงสักแต่ว่าสิ่งที่ปรากฏให้รู้และก็ดับไปเท่านั้น ไม่มีเราเขาสัตว์บุคคลตัวตนใดๆ ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดในนั้นเลย มีแต่สภาวะที่ว่างเปล่า ว่างเปล่า ว่างเปล่า และว่างเปล่า เพราะไม่มีอยู่ ไม่เหลืออยู่ ไม่คงที่อย่างเก่า ไม่ได้เป็นอัตตาตัวตน เพราะเกิดแล้วดับแล้วนั่นเอง การรู้ว่านามธรรมที่เกิดขึ้นนั้นย่อมดับไป ที่เรียกว่าอนิจจัง เป็นสภาพที่รู้ในสภาพที่ไม่มีอยู่เหลืออยู่ เพราะเกิดแล้วดับแล้วนั้น ในขณะที่ความรู้ความเข้าใจในนามรูปว่าเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง ก็คือเป็นอนิจจัง ได้แก่การเกิดและดับแล้วไม่เหลืออยู่แล้ว ไม่มีอยู่แล้ว ที่เรียกว่าเห็นนามรูปด้วยความเป็นอนิจจัง เมื่อความรู้ความเข้าใจเกิดขึ้นเห็นว่านามรูปไม่มีอยู่แล้วไม่เหลืออยู่แล้วเพราะเกิดแล้วดับแล้วนี้ ในขณะนั้นก็ได้ชื่อว่าเห็นความเป็นทุกข์คือสภาพที่ไม่คงที่อย่างเก่าแปรเปลี่ยนไปจากเดิมแล้ว และในขณะนั้นนั่นเองก็เห็นความเป็นอนัตตาคือไม่ใช่ตัวตนด้วย คือเมื่อเห็นนามรูปด้วยความเป็นของไม่เที่ยงเพราะเกิดดับก็ได้ชื่อว่าเห็นความเป็นทุกข์คือสภาวะที่ไม่คงที่อย่างเก่า เห็นความเป็นอนัตตาเพราะไม่มีอยู่แล้วไม่เหลือแล้วไม่คงที่อย่างเก่าแล้วนั้น แม้รู้และเห็นในความเป็นทุกขะคือสภาพที่คงอยู่ไม่ได้ เพราะ หมดไปแล้วหายไปแล้วสิ้นไปแล้วเนื่องจากเกิดดับแล้วนั้น ก็ได้ชื่อว่าเห็นความเป็นอนิจจังคือการเกิดและดับของนามรูปด้วยและชื่อว่าเห็นความเป็นอนัตตาด้วยเพราะไม่มีแล้วไม่เหลืออยู่แล้ว จึงไม่เป็นอัตตาตัวตนไม่เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด คือขณะที่เห็นการเกิดดับของนามรูปด้วยความเป็นอนิจจังนั้น คือความเป็นทุกขะได้แก่สภาพที่คงที่อย่างเดิมไม่ได้ และความเป็นอัตตาก็เกิดขึ้นในขณะเดียวกันด้วย เพราะนามรูปที่เกิดและดับแล้วก็ดีเมื่อดับแล้วก็ไม่เหลืออยู่เมื่อไม่เหลืออยู่ก็ไม่สามารถคงที่อย่างเก่า เมื่อไม่เหลืออยู่เพราะเกิดแล้วดับแล้วไม่คงที่อย่างเก่านั้นย่อมเป็นอนัตตา เมื่อเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนเพราะไม่มีแล้วไม่เหลืออยู่แล้วไม่คงที่อย่างเก่าแล้ว ย่อมเป็นความว่างเปล่าจากนามรูปจากความเป็นของของเราจากความเป็นเราจากความเป็นตัวตนของเรา ความว่างเปล่าจากความเป็นนามรูปเพราะไม่เหลืออยู่แล้วเนื่องจากเกิดดับ ไม่มีอยู่แล้วและแปรเปลี่ยนไปจากเดิมแล้ว เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนแล้วนั้น เป็นสภาวะที่เป็นจริง เป็นความจริงที่เรียกว่าเป็นสัจธรรม หรือเป็นธรรมะ นามรูปทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่เป็นเช่นนี้คือเกิดขึ้นแล้วดับไปล้วนแต่เป็นธรรมะอย่างนี้คือเป็นสภาพที่ว่างเปล่าอย่างนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมะธรรมะทั้งปวงเป็นอนัตตาทุกสิ่งทุกอย่างจึงเป็นอนัตตาไม่ได้เป็นตัวตน ไม่ได้เป็นของของเราไม่ได้เป็นเราไม่ได้เป็นตัวตนของเรา ไม่ได้เป็นของสัตว์ของบุคคลไม่ได้เป็นตัวตนของสัตว์ของบุคคลใดๆแต่เป็นธรรมะเป็นสภาวะที่ว่างเปล่าเพราะเป็นอนัตตาและเป็น อนิจจังคือเกิดและดับ และเป็นทุกขะคือ เป็นสภาพที่แปรเปลี่ยนไปจากเดิมไม่คงที่อย่างเก่าเพราะไม่เหลืออยู่แล้ว หมดไปแล้วหายไปแล้วสิ้นไปแล้วไม่กลับมาอีกแล้วนั่นเอง เมื่อความเข้าใจถูกความเห็นถูกคือปัญญาเกิดขึ้น หรือสัมมาทิฏฐิเกิดขึ้นรู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงอย่างนี้เป็นความเข้าใจถูกความเห็นถูกอย่างนี้ ความเข้าใจก็ดี ปัญญาก็ดี สัมมาทิฏฐิก็ดี ท่านเรียกว่ามรรคคือทางดับทุกข์ คือดับการเกิดแก่เจ็บตาย อันเนื่องมาจากเมื่อปัญญาสัมมาทิฏฐิความเข้าใจถูกความเห็นถูกเกิดขึ้นนี้ ก็ดับเหตุแห่งทุกข์คือความเข้าใจผิดความเห็นผิด การยึดมั่นถือมั่นที่ผิด คือดับความไม่รู้ คือดับโมหะ หรือดับอวิชชา ความไม่รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงนั่นเองว่าไม่มีเรา ไม่มีเขา ไม่มีสัตว์ ไม่มีบุคคล ไม่มีตัวตนใดๆ มีแต่สภาวะธรรมที่เป็นจริงเช่นนี้ ทุกขสมุทัยคือเหตุให้เกิดทุกข์ คือเหตุให้เกิดและตายตายและเกิด ไม่มีที่สิ้นสุดในสังสารวัฏนั้น ก็เนื่องมาจากอวิชชาเป็นต้นตอแห่งกิเลสทั้งปวง เป็นหัวหน้าแห่งกิเลสทั้งปวง เป็นประธานแห่งกิเลสทั้งปวง อันเป็นเหตุให้กิเลสอย่างอื่น เช่น ตัณหาไม่ว่าจะเป็นกามตัณหาภวตัณหา หรือวิภวตัณหา อันได้แก่โลภะเจตสิกนั้นเกิดขึ้น และกิเลสอื่นๆอีก มีโทสะเป็นต้น ก็หมดไปหายไปสิ้นไปตามลำดับแห่งกำลังของปัญญาที่เกิดขึ้นนั้น คือตามลำดับของความเข้าใจถูกความเห็นถูกที่เกิดขึ้นนั้น เมื่อปัญญาความเข้าใจในสภาพธรรมตามความเป็นจริงเกิดขึ้น คือความเข้าใจถูกความเห็นถูกที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิซึ่งเป็นองค์แห่งมรรคนั้นเกิดขึ้น ก็ดับความเข้าใจผิดความเห็นผิด ดับอวิชชาดับความไม่รู้นั้นตามลำดับตามกำลังของมรรคตามกำลังของปัญญาที่เกิดขึ้นนั้น เมื่อวิปัสสนาญาณคือความรู้ความเข้าใจและความเห็นอย่างถูกต้องในนามรูปตามความเป็นจริงเกิดขึ้นตามลำดับ มีกำลังมากขึ้นเพิ่มขึ้นจนถึงความแก่กล้า จนถึงสังขารุเปกขาญาณคือปัญญาวางเฉยในนามรูป เมื่อสังขารุเปกขาญาณเกิดขึ้นโดยมีนามรูปเป็นอารมณ์และดับไป สัจจานุโลมิกญาณคือปัญญาหยั่งลงสู่ความเป็นอริยสัจก็เกิดขึ้น อันประกอบไปด้วยบริกรรม คือปัญญาพิจารณานามรูปด้วยความเป็นของไม่เที่ยง หรือด้วยความเป็นทุกข์ หรือด้วยความเป็นอนัตตาอย่างใดอย่างหนึ่ง เมื่อบริกรรมดับไปแล้ว อุปจาระก็เกิดขึ้น โดยพิจารณาอารมณ์ด้วยความเป็นอนิจจังหรือทุกขังหรืออนัตตาอย่างใดอย่างหนึ่งนั้น จากนั้นอนุโลมญาณก็เกิดขึ้นและดับไปโดยมีนิพพานเป็นอารมณ์ เมื่ออนุโลมญาณดับไปแล้ว โคตรภูญาณก็เกิดขึ้นสืบต่อโดยมีนิพพานเป็นอารมณ์ ซึ่งทำกิจข้ามพ้นจากความเป็นปุถุชนสู่ความเป็นพระอริยบุคคล เมื่อโคตรภูญาณเกิดขึ้นและดับไปแล้วมรรคญาณก็เกิดขึ้น ทำกิจดับกิเลสเป็นสมุเฉทคือพ้นจากกิเลสตามกำลังของมรรคนั้นๆมรรคญาณที่เกิดขึ้นนี้เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวในสังสารวัฏเป็นสมุเฉทปหานะหรือสมุเฉทวิมุตติ คือดับกิเลสได้เด็ดขาด หรือพ้นจากกิเลสได้เด็ดขาด เมื่อมรรคญาณเกิดขึ้นและดับไปผลญาณ คือโลกุตตรวิบากก็เกิดขึ้นสืบต่อโดยทำกิจดับกิเลสได้แล้ว โลกุตตรปัญญาคือโลกุตตรมรรคทำกิจดับกิเลสตามกำลังของมรรคนั้นๆคือจากโสดาปัตติมรรคสู่สกทาคามิมรรคอนาคามิมรรคและอรหัตตมรรคในที่สุด เรียกว่าเป็นโลกุตตรกุศล ส่วนการดับกิเลสได้แล้วซึ่งเป็นผลของมรรคนั้นเรียกว่าโลกุตตรวิบาก ได้แก่โสดาปัตติผลสกทาคามิผลอนาคามิผลและอรหัตตผล จะเห็นได้ว่าความเข้าใจถูกความเห็นถูกที่เรียกว่าปัญญาก็ดีที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิก็ดี ซึ่งเป็นองค์แห่งมรรค คือทางดับทุกข์ ได้แก่การดับการเกิดการตาย ไม่ต้องเกิดและไม่ต้องตายอีก มรรคในขณะเดียวที่เกิดขึ้นนี้ ก็ได้ชื่อว่าทำกิจแห่งมรรคทั้งสี่พร้อมกันไม่ก่อนและไม่หลังกัน คือทำหน้าที่ของจิตญาณ ได้แก่ปัญญากำหนดรู้ทุกข์ ปหานะละสมุทัย คือเหตุแห่งทุกข์ได้แก่อวิชชาอันเป็นต้นตอแห่งกิเลสทั้งปวงมีตัณหาเป็นต้นให้ดับไป ให้หมดไปให้หายไปให้สิ้นไปตามลำดับแห่งมรรคนั้นๆสัจฉิกรณะคือกระทำให้แจ้งแล้วซึ่งนิโรธะคือดับทุกข์ได้แล้ว นั่นก็คือดับเหตุแห่งทุกข์คืออวิชชาอันเป็นต้นตอแห่งกิเลสทั้งปวง เมื่ออวิชชาดับแล้วกิเลสทั้งปวงก็ดับเหตุแห่งทุกข์ก็ดับ ไม่ต้องเกิดและไม่ต้องตายอีกนั่นก็คือนิโรธะคือการดับทุกข์ดับกิเลสได้อย่างหมดสิ้น ด้วยมรรคญาณตามลำดับแห่งมรรคนั้นๆซึ่งทำกิจภาวนาคือเจริญให้เกิดให้มีขึ้นตามลำดับแห่งมรรคนั้นๆ จนถึงอรหัตตมรรคญาณเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ดับกิเลสทั้งปวงโดยไม่เหลือ อันเป็นปฏิเวทะคือแทงตลอดมรรคสี่ด้วยกิจญาณเพียงอันเดียวเท่านั้นก็ได้ชื่อว่า กระทำกิจแห่งมรรคทั้งสี่ คือกำหนดรู้ทุกข์ละเหตุแห่งทุกข์คือสมุทัยได้แก่ละอวิชชาตัณหาอุปาทานและกิเลสทั้งปวง ทำกิจแห่งนิโรธะให้แจ้งคือดับทุกข์ทั้งปวง พอมรรคคือปัญญาหรือสัมมาทิฏฐิหรือโลกุตตรมรรคโลกุตตรปัญญานั้น ได้ภาวนาคือได้อบรมให้เกิดให้มีขึ้น กิจของมรรคที่เกิดขึ้นที่เรียกว่ากิจญาณนี้ เมื่อกิจญาณเกิดขึ้นนี้ก็ได้ชื่อว่า สัจจญาณกตญาณเกิดขึ้นพร้อม ญาณทั้งสามได้แก่สัจจญาณคือปัญญารู้ความจริง ในทุกข์ในเหตุแห่งทุกข์ในการดับทุกข์และทางแห่งการดับทุกข์ ทุกข์คือการเกิดและตายตายแล้วเกิด เป็นสิ่งที่มีจริงคือเป็นธรรมะ เหตุแห่งทุกข์เป็นสิ่งที่มีจริงคือเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดได้แก่การเกิดและการดับเป็นจริงทุกๆขณะ ในเดี๋ยวนี้ในชีวิตประจำวัน สมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์ได้แก่อวิชชาตัณหาและกิเลสทั้งปวงเป็นสิ่งที่มีจริงเป็นธรรมะ คือไม่รู้ว่าแต่ละขณะนั้นเกิดและดับหรือไม่รู้ว่าไม่มีเราในแต่ละขณะที่เกิดแล้วดับแล้ว ไม่มีเขาไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีตัวตนใดๆ เพราะอวิชชานั่นเองเกิดขึ้น จึงเป็นเหตุทำให้เกิดความติดข้องต้องการอยากได้ เป็นเหตุแห่งตัณหาและกิเลสทั้งปวง นิโรธะการดับทุกข์คือดับเหตุแห่งการเกิดแก่เจ็บตายได้แก่ดับความไม่รู้นั้น หรือดับอวิชชา อันเป็นต้นตอแห่งตัณหาและกิเลสทั้งปวงนั้น มรรคทางดับทุกข์เป็นสิ่งที่มีจริงเป็นธรรมะคือรู้ว่าไม่มีเรา ได้แก่ปัญญาเจตสิก หรือสัมมาทิฏฐิที่เกิดขึ้นนั่นเองทำกิจดับเหตุแห่งทุกข์ กิจญาณเป็นกิจของมรรค ซึ่งเป็นไปในอริยสัจสี่ก็คือ กำหนดรู้ทุกข์ ละเหตุแห่งทุกข์คือละสมุทัย เมื่อสมุทัยดับก็ได้ชื่อว่าทำกิจแห่งนิโรธะคือการดับทุกข์ดับการเกิดแก่เจ็บตายในวัฏฏะได้ ส่วนกตญาณ ปัญญาอย่างรู้กิจในอริยสัจสี่ได้ทำแล้ว คือทุกข์กำหนดรู้แล้ว สมุทัยละได้แล้ว นิโรธการดับทุกข์ทำให้แจ้งแล้ว มรรคอบรมให้เกิดให้มีขึ้นแล้ว เมื่อมรรคญาณเกิดขึ้นตามลำดับนั้นก็ได้ชื่อว่า ทำกิจในอริยสัจสี่ด้วยญาณสาม มีอาการ12ตามที่ได้กล่าวมาแล้ว ส่วนข้อความในอรรถกถานั้นมีดังต่อไปนี้
ข้อความในสัทธรรมปกาสินี อรรถกถาขุททกนิกายปฏิสัมภิทามรรค 49 อรรถกถาสัจจวิวัตยานุเทศ ว่าด้วยสัจจวิวัตญาณ คำว่า ปัญญาในสภาพที่เป็นจริง ได้แก่ ปัญญาที่เป็นไปโดยไม่หลง ด้วยสามารถแห่งกิจในสภาพอันไม่วิปริตในสัจจะหนึ่งหนึ่ง สัจจะละสี่ละสี่ คำว่าเป็นสัจจวิวัตญาณ มีวินิจฉัยว่าธรรมใดย่อมหลีกออกด้วยสามารถแห่งการออกจากส่วนทั้งสองในสัจจะทั้งสี่ เพราะเหตุนั้นธรรมนั้นชื่อว่าสัจจวิวัตตะ สัจจวิวัตตะนั่นแหละเป็นญาณ ญาณเดียวเท่านั้นท่านกล่าวไว้ถึงสี่ประการอย่างนี้คือ 1. สัญญาวิวัตตะ ด้วยอำนาจแห่งธรรมที่ทำให้เป็นอธิบดี 2. เจโตวิวัตตะ ด้วยอำนาจแห่งธรรมที่ควรประหาร 3. จิตตวิวัตตะ ด้วยอำนาจแห่งการทำจิตให้ตั้งมั่น 4. วิโมกขวิวัตตะ ด้วยอำนาจแห่งการละธรรมอันเป็นข้าศึก อนัตตานุปัสสนานั่นเองท่านกล่าวว่าญาณวิวัตญาณ ด้วยสามารถแห่งอาการอันว่างคือจักอัตตา มัคคญาณนั่นเองที่เคยกล่าวไว้แล้วเป็นสองอย่างคือมัคคญาณและอนันตริกสมาธิญาณ ในที่นี้กล่าวว่าสัจจวิวัตญาณด้วยสามารถแห่งอาการหลีกออก อรรถกถาสัจจวิวัตญาณุเทศจบ